ไหนวะ กำลังมาไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วยังไง
เดี๋ยวพอน้องทำเวิร์กช็อปเสร็จน้องเขาจะเดินผ่านช่องนี้นะครับผ่านทางให้นิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ
วันสงกรานต์หนึ่งจักหนึ่งตึกสุขสันต์เลยนะ เดือดใจได้จริงเอ้ยร้องจ้ะร้องไป
วันนี้
ไปต่อ
เป็นวันสงกรานต์
ดี เห็นว่ามันลด
ครับ
สงกรานต์เราอยู่กันที่นิทรรศการของเราตรงนี้เนี่ยเป็น Live Exhibition ชื่อว่าบ้านกุดจิก
อืม
บ้านกุดจิกเนี่ยเขาเอาการผลิตผ้าฝ้ายมาโชว์ให้เราอยู่ด้านหลังนี้เลย นี่
อันนี้เป็นคนจริงนะครับไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ
นานี้แป๊บนึงนะ
ไม่บางทีผมไปดู exhibition ก็จะชอบเป็นหุ่นยนต์ผมว่าแต่นี่คือคนจริง
อันนี้คือคนจริงจ้ะจังหวะที่นานีพูดว่าอันนี้คือคนจริงพี่มีแวบด้วยนะว่าหรือไม่ใช่คน หรือมันยังไงนี่เป็นคนจริงคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับคุณป้า คุณป้ามรดามาจากบ้านกุจิกใช่ไหมครับคุณป้าทำผ้าอะไรอยู่ ผ้าฝ้ายนะครับทำยากไหมครับคุณป้า ใช่ไหมครับคุณป้าทำมากี่สิบปีแล้วครับตรงนี้ แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทอผ้าฝ้าย
ใช่ใช่
ถูกไหมคุณป้านี่ไงก็คือเราสามารถมาดูได้นะครับว่าผ้าฝ้ายแต่ละผืนเนี่ยกว่าจะออกมาได้เนี่ยเป็นยังไง
นานมาก
ใช่ไหมนานี
ครับ
นานีรู้สึกไงบ้างพอดูอย่างปุ๊บแล้วมันเป็นไงดูแล้วเป็นไง
รู้สึกว่าต้องใช้ความพิถีพิถัน
เนาะ
ความฝีมือ
เออ
แปลว่าคุณป้าสุดสวยต้องเก่งมากแน่เลย
ครับ
ครับ
คุณป้าสวยๆนะ
ครับ
ป้านานีชม คุณป้าเขินแล้วเนาะ แหมที่ออกคุยด้วยไม่เขิน ทีนานีคุยด้วยเขินเลยเห็นไหมล่ะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ
ครับ